กางเกงเอวคับแก้เองได้ วิธีขยายเอวกางเกงแบบง่ายๆ ไม่ต้องซื้อใหม่ ถ้ากางเกงเอวคับไปแต่ไม่อยากทิ้งมาดูวิธีแก้ให้ใส่ได้สบายขึ้นแบบมืออาชีพกันค่ะเย็บง่ายและสวยเนียบ ขั้นตอนการขยายเอวกางเกง ใช้เครื่องตัดไหมค่อยๆ เปิดตะเข็บตรงขอบเอวกางเกงและด้านข้าง ระวังอย่าตัดผ้าหลักนะคะ เลือกผ้าเนื้อใกล้เคียงกับกางเกงพับครึ่งวัดความกว้างเอวที่ต้องการเพิ่ม ใช้แป้งวาดหรือดินสอเขียนตำแหน่งบนผ้า เผื่อตะเข็บไว้1 เซนติเมตรแล้วตัดผ้า วางผ้าส่วนที่ตัดไว้ตรงจุดที่เปิดไว้ซ้าย ขวา เย็บแบบย้อนกลับก้าวไป1เข็มถอย1เข็มเพื่อให้แน่นหนา เย็บให้แน่นและระยะเข็มสม่ำเสมอยิ่งเล็กยิ่งแน่น เก็บงานให้เรียบร้อย ตัดเสี้ยนผ้าและเย็บล็อกขอบด้วยมือ ใช้ได้3หรือ6เส้นแล้วพันรอบเข็มดึงออกให้แน่น ดูเอวกางเกงที่ขยายแล้วด้านในเรียบด้านนอกแปะเหมือนใหม่ อย่าลืมเปลี่ยนขอบเอวทั้งสองข้างให้สมดุลกันนะคะ เคล็ดลับ ใช้เข็มเย็บมือเหล็กพิเศษ ปลายคมรูใหญ่เย็บหนาๆอย่างยืนได้ง่าย ใช้ปลอกนิ้วกันเจ็บและจับเข็มมั่นคง มีที่ร้อยได้ช่วยให้ประหยัดเวลา ไม่ต้องซื้อกางเกงใหม่แค่มีอุปกรณ์ดีๆ และทำตามขั้นตอน ก็สามารถขยายเอวกางเกงให้ใส่สบายเหมือนใหม่ได้ง่ายๆที่บ้านค่ะ หากคุณชอบเทคนิคนี้แชร์เก็บไว้หรือส่งต่อให้เพื่อนที่ชอบเย็บปักถักร้อยกันได้นะคะ